เป็นเพลิงลุกไหม้บ้านเรือนประชาชนถูกต้อง
ถูกต้องที่เป็นชุมชนวัดดาวดึงส์บ้านไม้ปลูกติดกันจำนวนหลายหลังวัดเจ็ดที่เห็นเนี่ย
หนึ่งที่สองครับ
เออประมาณตีหนึ่งตีสองนะซึ่งในขณะนั้นเรานั่งส่องพระอยู่ก็ได้ยินเสียงแบบไฟไหม้
ครับ ครับดูพระอยู่ ได้ยินเสียงเสียงแบบแตกๆแล้วสักพักมีคนตะโกนพี่เก่งพี่เก่งตะโกนออกมาไฟไหม้
เสียงแตกๆเออ ค่ะ อืม
พอผมผมก็เลยวิ่งออกมาหาถังถังแดงกัน
อืมอืม
หาถังแดงฉีดแล้วก็ วิ่งวิ่งเข้าเอาที่ดับเพลิงตอนแรกจะไปเอาที่บ้านลุงแดงเขาบอกว่าในวัดมีก็เลยเข้าไปในวัด
ค่ะ อืมอืมซึ่งในขณะนั้นที่ห้องก็ไม่มีใครได้อยู่ใช่ไหม
เพราะ ในบ้านไม่มีใครอยู่เลยครับ บ้านไม่มีใครอยู่แล้วก็ พอมาที่ดับเพลิงมาได้น้ำมันไม่มีมันก็เลยช้าทีนี้ช้าทุกอย่างมันเลยช้าหมดเลยหาสายไม่เจอ แล้วก็ไม่มีที่เปิดหัวหัวแดง คือมันไม่ค่อยมีคนเป็นเลยครับมันมีคนเป็นแค่แค่ผมพี่ผมอะไรเงี้ยไม่กี่คนเคยที่เคยใช้
แล้วเรารู้สาเหตุไหมว่าไฟไหม้ครั้งนี้มันเกิดมาจากอะไรพอรู้บ้างไหม
มันไอไอรู้ไหมไม่รู้แต่แต่ถ้าคาดเดาน่าจะไฟไฟช็อตนะครับเพราะว่า
อืม
เจ้าของบ้านเขาก็ไม่อยู่
อืมอืม
ตอนนั้นเขาไม่อยู่เขาอยู่กับยายอีกหลังนึงเขาเดินไปเดินมา
อืมซึ่งบ้านหลังนั้นก็เป็นอาของเน
อาผมอีกหลังนึงครับอาผมอยู่ติดกันบ้านนั้นอยู่ติดบ้านหลังนั้นเป็นติดอาผมอีกที
อืม อืมอืมอืม
คือพอเข้าไปพอได้พอได้ถังแดงพอเข้าไปคือ มันลุกเยอะขึ้นมาแบบตอนจากตอนแรกเราคิดว่าเราจะหยุดหยุดหยุดทันเพราะเห็นไฟนิดเดียวเราก็หยิบถังแดงเข้าไป
อืม
แต่พอเข้าไปปุ๊บพอเลยรู้ว่ามันมันโหมข้างในมามากแล้ว
อืม
แล้วก็พอเราได้ดับเพลิงผมก็ปีน
อืม
ปีนเนี่ยขึ้นมาใช้ดับเพลิงฉีด
ค่ะ
แล้วไฟมันก็ช็อตผมตกลงไป
อืมเราโดนถูกเราดูถูกไฟดูดด้วย
ที่ ใช่แล้วก็เลยไปส่งรถรถพยาบาล
อืม
ของเราบ้านเราได้รับความเสียหายเยอะไหมครับ
เยอะไหมมัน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 น่ากลัวตรงข้างข้างในก็ไหม้หมดเลยครับข้างในฝ้าเพื่ออะไรตรงนี้ไหม้หมดเลย
อืม
มันไหม้หมดเลยแล้วก็ที่มันเยอะคือมัน กำแพงมันร้าวหมดเลยมันมันน่าไม่ไม่กล้าเข้าไป
อ๋อนี่คือบ้านของเนเองนะ
ครับ
คือไฟก็โดนไฟไหม้ได้เยอะเหมือนกันนะพวกประตูหน้าต่างอะไรด้านหน้านี่คือหมดเลย
ใช่หน้าต่าง มันไม่พอไม่พร้อมอะพี่แล้วมัน
อืมอืมอืม
สมัยก่อนมันยังมีการซ้อมเอาเอาอันนี้ออกออกมาใช้กันบ้างพวก ที่ดับเพลิงเอามาใช้ล้างท่อ
และเออแล้วนานไหมกว่าที่เราจะควบคุมเพลิงได้
โอ้โหเป็นชั่วโมงครับ
นับนานนับชั่วโมงเลย
คือ
ประมาณสองแสนสองแสนเศษอย่างเงี้ยนะซึ่งข้าวของของเราที่อยู่ใน
เป็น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  เป็นเป็นของครับเป็นพระ พระว่าหลวงพ่อทิมอะไรพระหลักแสนที่
เออเออเออ
เรารับมาแล้วต้องไปส่งให้เขา
อืมอืมอืมซึ่งของอยู่ในตู้เซฟน่ะนะ
ครับ
ซึ่งเป็นพระมีเงินสดไหม
เงินสดมีมีไม่เยอะครับมีประมาณ
ประมาณ
เงินสดมีไม่เยอะมีอยู่ในกระเป๋าตังค์ประมาณสองสามหมื่น
สองสามหมื่นที่หายไปอะนะ
ก็หายทั้งตู้เลยครับ
เงินสด
อืม ก็คือก็ประมาณสักสองแสนกว่าบาทได้
ใช่ครับเพราะพระที่ไปเอามาไปเอามาเขา พระที่เราไปเอามาแล้วเราต้องไปให้เขาเนี่ย
อืม
มันมันหลักแสน
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่หน่วยไหนเข้ามาดูแลแล้วมาดูแลในเบื้องต้นบ้างไหม
ก็มีพวกปอเต็กตึงพวกเขต ครับอปพล
ก็มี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 คนมาติดต่อแฟนติดต่อมาพวกเพื่อนๆแบบพวกกลุ่มสองล้อกลุ่มอะไรเงี้ยพวกเพื่อน
ซึ่งตอนนี้หน่วยงานก็เริ่มเข้ามาช่วยแล้ว
ครับ
อันนี้เราไม่ผู้ใหญ่เราคุยกันผมไม่ได้เข้าไปยุ่ง
เท่าไหร่หกสิบสองชุดทั้งหมดทั้งหมดเลยนะใช่ เขานับข้าวนับน้ำแล้ว